โอ้หมากบอลนี่นาเราจะมาเป็นหมากบอลกัน ได้เลยก็ได้แล้วเราก็อยู่กับช่อง Mix Roll นะครับ ผม เริ่มเลเวล ยี่สิบเจ็ดอะ เราไปถึงตอนไหนยังไม่ได้เล่นเลย music เพลงเหลือสิบเจ็ดเลย โอ้ ภาพสวยมาก อันนี้คือคนสร้างใช่ไหมเนี่ย อ๋อ คนสร้างจริงด้วย สวยมาก ภาพสวยมาก อันนี้คืออะไร เฮ้ย เหมือนให้มาตามหาเหรอ อันนี้คือ อ๋อ เป็นลูกแก้วอีกอัน อันนี้คือผู้เล่นที่นานที่สุด โอ้โห มีสี่ปีแล้ว ใช่ไหม สี่วัน เกมสี่วันแล้ว หรือว่าสี่ปี ไม่รู้ แต่น่าจะเป็นสี่วัน แต่ไม่รู้ว่าสี่วันอะไร อ่า เรามาตรงนี้กัน โอ้ สวยอยู่นะ เราต้องทำอะไร เราต้องผ่านไปจนถึงจุดจบ อืม โอ้โหโอ้โห โอ้ ถ้าหล่นก็หล่นเลยใช่ไหมเนี่ย ไปกัน มี checkpoint ไหม น่าจะไม่มี ผมเล่นมานานแล้ว ผมพอเล่นได้เซียนอยู่ ฮ่าเฮ้ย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  อันนี้เหรียญ ได้เหรียญมา โอ้โห ได้เยอะจัง เหมือนแบบได้มากกว่ารอบหนึ่ง อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นลูกแก้ว เดี๋ยวเก็บเงินก่อน เก็บ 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 โอ้แมปสวยนะ สวยดี เป็นแบบไม่เหมือน Roblox เลย ไอ้ติด เอาเงินตรงนี้ ได้ยี่สิบห้าบาทแล้ว เราน่าจะไปซื้อ skin ได้ รูปใครอ่ะ เฮ้ย <laughs> ไปกัน เร่ง speed ได้ไหม มันจะเร่งไม่ได้ แต่ผมยังไม่ตกเลย มา มา ไปต่อ ไปต่อ โอ้ อันนี้จุดจบใช่ไหม โอ้ เล่นจบแล้ว อ๋อ ด่านสอง เลเวลสอง แสดงว่าจุดจบอยู่ที่เลเวลยี่สิบเจ็ดแน่ ไปกันต่อ อันนี้เป็นด่าน ออกแนวธรรมชาติแล้ว เมื่อกี้เป็นด่านพวกไม้ตะวันตก ฮ่า ไปกัน โอ้ มีที่กั้นให้ด้วยใจดีมาก ถ้าตกได้เริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย เริ่มใหม่ตรงเลเวลสอง น่าจะไม่ได้กลับไป อ๋อ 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 ระวัง ระวัง ว้า ตก ตก เออ เริ่มใหม่ ค่อยๆค่อยๆ โอ้ ค่อยๆ เร่งสปีดไม่ได้ อันนี้ขึ้นมา อันนี้ค่อยๆเลย หรือว่าจะลัดไป ลัดไปไม่ได้ ไม่น่าโลกมากเลย คุณล้มเหลว สีเริ่มเปลี่ยนหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่ มันเปลี่ยนตามสีท้องฟ้า ชุบชุบชุบ โอ้ โอ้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  มันก็ต้อง โอ้โห เพื่อนยังไปไม่ผ่าน นี่มาแบบนี้ ค่อยๆค่อยๆ แล้วก็ประมาณนี้ โอ้ยโอ้ยจะหล่น ได้แล้ว เพื่อนไปตรงนู้นกันหมดแล้ว เพื่อนคนที่แล้ว ตรงนี้ก็ค่อยๆหน่อย โอ้ ตรงนี้ง่ายมาก เพราะว่าเราใช้ คีย์บอร์ดกด ตรงไปได้ มาเลย ด่านที่สาม ด่านที่สาม อื้อหือ เริ่มเปลี่ยนเป็นถนน เป็นเหมือนอะไรสักอย่าง มาทางนี้ ชึบโอ้ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว ง่ายมากตรงนี้ โอ้จะตก ค่อยๆลง ชึบโอ้ ค่อยๆขึ้น ตรงนี้ต้องระวังพื้นเฉียง ตรงนี้ยิ่งระวังใหญ่เลย โอ้ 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 ต้องกดสู้ไว้เลย กดตัว เอ สู้ไว้ เมื่อกี้ คือว่ามัน โอ้ห้ามโดนเลยใช่ไหมแหลมๆ ถ้าโดนนี้ได้เสียลูกบอลแตก แก้วแตก ตรงนี้ค่อยๆ ไม่ค่อยหรอก ได้อยู่ อ่า แสงสวยมาก ปีนปีนปีน เราจะเล่นสักสิบด่านพอ เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน part หน้าถ้าครบสิบด่าน อ่า ว้า ถ้ามันสูงมากคงไม่รอด ไม่น่ารีบเออ เกือบ นี่ก็ค่อยๆ ฮูฮูฮูได้แล้ว ไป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  ตารางหมากรุก เราต้องค่อยๆมากที่สุด เพราะว่าถ้ารีบก็ตกได้เลย แต่ถ้าหากอยากได้เงิน เยอะๆ อยากเอาไปซื้อสกินก็ต้องเก็บไว้ อันนี้มันเสียวๆเนี่ย อันนี้มันเสียวๆ ว้าฮ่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 า โอ้ โอ้ อันนี้ลงยังไงเนี่ยโอ้อันนี้ค่อยๆโอ้ no โอ้ no โอ้อันนี้เสียวโอ้โอ้อันนี้ไม่เห็นอ่ะ อันนี้ได้อยู่ ได้แล้วได้แล้ว เอาเงินเอาเงินตรงโน้นเอาเงินตรงโน้นค่อยๆเราต้องอยู่ศูนย์กลางของ แยกสามเหลี่ยมนี้ สองเหลี่ยมหรือเปล่า เป็นสามเหลี่ยมนั่นแหละแต่มันเป็นสี่เหลี่ยมแต่เราอยู่ขอบสี่เหลี่ยมจะเรียกว่าสามเหลี่ยมจะถูกไหม ตรงนี้ตรงนี้ ได้แล้ว เย้ ด่านที่สี่ครับ เป็นด่านเหมือนเรามาอยู่บน ด่านสวรรค์เลย ก้อนเมฆสีสวยมากเหมือนเราจะเป็นออกสีโทนทองนะ กลัวหล่น ไปได้อยู่ไปชิวๆชูบสนุกอยู่นะเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ โอ้ โห เพื่อนไปยังไงเนี่ย อ่ะอ่ะ วันทู ได้แล้วว่าว่าว่าห้ามวอกแวกโอ้อันนี้ยิ่งยาก ห้ามวอกแวก ห้ามเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยได้แล้ว ได้แล้วครับ ตรงนี้มาตรงนี้หรือว่ามันจะหล่นเฮ้ย อันนี้ต้องให้เพื่อนช่วยนะเนี่ยโอ้ อันนี้โลกได้เริ่มใหม่อีกแล้วห้ามห้ามซิลเด็ดขาด ได้แล้วโอ้ได้แล้ว one one two โอเค ได้แล้ว ห้ามกดตัว A ตัวตัว D เด็ดขาดเลยไม่งั้นหล่นเลย เรามาเอาเงินก่อน ชุบ เอาเพื่อนตกแล้วไปตกได้ไงเนี่ย one two one two one two three โอเคเก็บเก็บเก็บ ไปกันต่อไปกันต่อครับ ไปกันต่อกันเลย โอเค ง่ายง่ายแถวนี้ง่าย ตรงนี้ไม่ยาก เพื่อนลูกบอลแดงไปไกลแล้ว โอเคโอเคโอเค ตรงนี้มันต้องระวังตกนิดนึง ชูบ ขึ้นมา ตรงนี้ เป็นสไลเดอร์ โอ้ โอ้ได้แล้ว อันนั้นคือน้ำครับห้ามโดนเลย ชูบ แล้วก็มาตรงนี้ นี่ โอ้ยทำไมต้องทดสอบคราวนี้ยาวขึ้นกว่าเดิม ห้ามวอกแวก ห้ามวอกแวก ได้แล้วไม่ตกด้วยเย่ชนะ ด่านที่ห้า โอ้ย ด่านอะไรเนี่ย คล้ายๆขับรถลงเนินใน จี ที เอ ห้า โอ้ อันนี้ puzzle ง่ายๆเลย เป็นแบบว่าปริศนา ที่ไม่ยาก ชืบ มาตรงนี้เฮ้ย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  เอามาตรงนี้โอ้เอาไม่ได้ จะหล่นจะหล่นลงรู เป็นเหมือนหน้าต่าง ไปตรงไปยังไงนี่ ไปอย่างนี้ ได้แล้วไปกัน อันนี้สนุกนะด่านนี้ สนุกมากไม่ทำไม่เล่นเล่นไม่ยาก ห้ามโดนแม้แต่นิดเดียว เกือบโดน ลูกแก้วมรกตของเรายังคงอยู่ ไปกัน ค่อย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  ได้แล้ว อันนี้เป็นชูบ อ่ะอ่ะอ่ะได้แล้ว เก็บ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 ไปหมดเผื่อมันใช้ได้ เผื่อมันไปซื้อ skin ได้แต่ไม่รู้ซื้อยังไง ขึ้นมา โอ้ขึ้นต่อเนื่องเลยอ่า อ่า ถึงแล้ว easy ด่านนี้ easy มาก ไปกันด่านนี้ โอ้ด่านที่หก พื้นฐานขั้นสูงโอ้ พื้นฐานขั้นสูงแล้วเหรอ ไปขั้น ตรงนี้ยังไงเอ่ย ตรงนี้ไม่มี โอ้ยเพื่อนคนเดิมนี่นาเขามาติดที่ด่านนี้ เขาเคยเป็นลูกบอลแดงมาก่อน โอเค เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ชูบ เดี๋ยวผมจะหาปุ่มก่อนนะเนี่ยเป็นปุ่มร้านค้า เฮ้ยเฮ้ยอย่าหลอกกันนะอ้า อือหือ มาอย่างนี้ ชูบอ่า ชุบชุบปะ จะโดน ว้ายโอ้ยเกือบโดน มันนี่ เออโคนโคอะไรเนี่ยแหละไอเหรียญเขาเรียกว่าอะไรประมาณนั้น ไปเอาเหรียญก่อน เอาให้หมดเลย โอ้ย มันมีสองด่าน ไม่เป็นไร มีสองที่ เอาเงินตรงนี้ก่อน เอาให้หมดเลย เป็นประสบการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ ให้ผู้ชมได้เห็นได้ทราบ ว่าผมทำมาแล้ว เสียวมาก ไปกันเลย เย้ ตุ่มตุบตุ่ม ตุ่มตุบตุ่มเอออันนี้ต้องเร็วๆ ไปกัน สีสวยมาก ด่านที่เจ็ดแล้ว จะถึงบ้านไหมด่านที่สิบแล้ว ไม่ใช่ถึงบ้านจะเป็น part หน้าถ้าถึง เราจะไม่น่าไม่น่าไม่น่า spoil ไม่อยาก spoil เลย spoil ให้เขารู้นะมันจะไม่สนุก ผู้ชมไม่สนุกเลยอ้าว มาสิ เป็นอะไรเอ่ย ค่อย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  เดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า จะถึงแล้วด่านที่แปด นี่ง่ายมากอะ เกือบเลย นี่อย่างนี้เลย ชูด เลเวลแปด อ่านไม่ออก ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยน้ำ และก็เป็นสีสวยๆทุกด่านเลย อ้าวทำไมเป็นสีฟ้า ไม่เข้าใจ ขอเอาเงินก่อน แล้วเราจะแปะแปะภาพใส่ยังไง ผู้สร้างเขาทำมาเยอะมาก คนก็เยอะมากคนทำ เว้อ จะหล่นอยู่ตลอดเลย เอาเงินตรงนี้ด้วย เงินทองเหรียญทอง ไปกัน ทั้งเล่นทั้งร้อง เหมือนเป็นใบ้เป็นบ้า ไม่ใช่นะ เสียวจังเลย ชิวอ้าอ้า แอแอแอ ทำไมฉันเร่งเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนอยู่ ไปกัน อันนี้เซียนเซียนหุ้ยเหรียญแดงเหรียญแดงว้าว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  ว้าวว้าวว้าว เอายังไงเนี่ยอันนี้โคตรยากเลย ว้าเออ ไปได้แล้วไปได้แล้ว ตอนนี้ลูกบอลเป็นสีขาว ไปแล้ว โอ้เฉียดมาก แบบแปดร้อยบาทแล้วได้เงินเยอะมาก อยากได้แบบถอนได้ในชีวิตจริง นี่ ไปกัน ด่านที่เก้า ด่านที่เก้าปรุง ว้า อืม อืม ค่อยๆไป อืม ชุบ ไปยังไงเนี่ย เราต้องไปแค่แบบ เราต้องไปทีเดียว อืม ได้แล้ว อืม ขึ้นขึ้น เงินเงินเหรียญ เงินเหรียญเงิน ค่อยๆค่อยๆด่านนี้เป็นด่านที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะท้าทาย อยู่นะเนี่ยเป็นด่านแบบว่า เป็นแบบดวงดาวท้องฟ้าเป็นด่านมืดๆ เก็บเงิน ตูม แล้วก็บิน แล้วก็เก็บอันนั้น โอ้ธงประเทศฟิลิปปินส์ ธงประเทศฟิลิปปินส์ อันนี้เฉียงเฉียงค่อยๆไป เฉียงเฉียงแล้วก็ค่อยๆไป โอ้ยยากขึ้นแฮะ ยากขึ้นแล้ว โอ้ยโอ้ยจะแปะใบหน้ายังไงอะ โอ้ย โอ้อยากได้อยากได้ ตอนนี้ต้องกดเยอะๆเลย โอ้โห พึบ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 อืม แล้วก็ พึบ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ชุบ ไปไป ไปไปชุบชุบโอ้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 งึบอืม ขึ้น ขึ้นทางนี้ มาทางนี้ ตรงไป ตรงนี้ หยุดสักพักแล้วก็เร่งสปีด เย้ โอ้ ดูด่านนี้สิครับ ดูน่าเล่นมาก เอาล่ะครับก็ คลิปนี้นะถ้าใครชอบก็สามารถ กดไลค์กดติดตามได้ และใครอยากดูซีรีส์ผมก็คลิกได้ที่ด้านขวามือเลย ซีรีส์ของผม ถ้าใครอยากจะบริจาคก็คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างส่วนใครที่ชอบแมปนี้นะครับลิงก์ด้านล่างเลย สำหรับแมปนี้นะครับไว้เจอกัน อี พี หน้า และเจอกันครับ บาย